อ่ะวันนี้เล่นอะไร
อ้าววันนี้เราจะมาสาธิต เปิดเบียร์ให้เป็นวุ้น ยังยัง อ่าแช่ไว้สามชั่วโมงแล้วก็
ไฟไฟแช็กนี่เอามาลนหรือมาทำอะไรเนี่ย
เนี่ย แล้วมันก็ดึงรุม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 มันจะเห็นไหมเนี่ยกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ย
อืมอืมไม่เห็นหรอก
มันจะเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะ
โอ้วุ้น
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเอาเฉยเฉยดิแม่
อ่าเฉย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 
เออเอา
อ่าแล้วคราวนี้แล้วคราวนี้เราก็จะเปิด
มาเต็ม อ่ะ
แต่เปิดไปนี่มันจะฟู เพราะนั้นเราก็มีเคส แปะตูด
อืมเอาอะไรแปะ
ฝามันเนี่ยแหละแปะตูดอ้าวแล้วหลอดกูไปไหน กินได้ป่าวะก็กินได้ หืม หมดฉิด
อะไรแข็ง
แข็ง
แล้วไงอ่ะ
ดูด
โดด แล้วถ้าไม่แปะไว้อ่ะ
อืม
พุ่งเหรอ เอาไม่เทเขาจะรู้ไหมน่ะว่าข้างในมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ไม่มีแก้ว เอ็งมาถ่ายใกล้ๆดิ
อ๋อเหรอ เออว่ะ ชัด
อ่า
เออ
ไม่มีขึ้น
อืม
ไม่มีขึ้น
อืม
หลังจากนั้นเราก็โยนฝาทิ้ง
แล้ว อ๋อเหรอ
แล้วเราก็เมาต่อ
อืมแล้วถ้าฝาอื่นอ่ะ
อืม
ไม่ได้อ่ะ
อืม
อืมเอาอ่ะตามนั้นอ่ะ สบายไหมล่ะ ไปไปพอพอพอเหอะพอ